เอาละครับ วันนี้ก็ ทางเพจของเจดีแม็กไม้เอก เนี่ยดูน้ำท่วมทุ่งน้ำท่วมทุ่งเห็นไหมเด็กเล่นน้ำกันแล้ว นี่ก็จะมา งมหอยเชอรี่ จะเอาไปยำกันเมนูนี่คอยดูเด้อ เนาะ ชิบหายแล้วเมื่อกี้จะมีตัวไปไหนไปแล้ววะ
ตัวหน้า มันเหยียบไปแล้ว
โอ้โห ตัวหน้าไม่ลงช่วยกันบ้างเลยอะ ให้ดูในกระสอบ หอยเชอรี่นี่ยำนี่ไม่รู้ก็แบบ ไอ้ปลาหมึกเลยเมืองไทย ไปดูตามบรรยากาศนะครับนี่เป็นบึง ที่สาธารณะน้ำท่วมแล้วคงเวลาโถไทยแต่บรรยากาศดี รอบแดงเขา กะว่าจะลักเขาหน่อยวะแต่ไม่ได้อย่าห้าทำนะผมขับไม่ได้ เดี๋ยวมาดูนี่ กงไกรลาดสุโขทัย มันมีป่าบก ผมดักป่าบกมาดูด้วยดักผานบกนี่โอ้โห เนี่ย <laughs> เคยเห็นว่าดักผานบกก็ดูนี่ดูนี่ใกล้ ไปแล้วไปแล้วไปไปเลย
ไม่ทัน ไม่ทัน
โอ้โห นี่หายนี่ ดักมันบกอ่ะ นี่น้ำดักออก โอ้โห เอาหอยเด้อ หอยเชอรี่ครับ สุดยอด ไปดูนะถ้าปลาติดนั่นโอ้ ตัวแบบ ใหญ่คุย แล้ว ดูนี่มีไหนดักขายบกเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มีที่นี่แหละปลาพวกนี้มันแบบมันกระโดดเวลาน้ำฝนมันมาว่ามันกระโดดแบบถ้าจะบินทลาเลยปลาช่อนที่เนี่ยลงนะไอ้ลุงตรงนังมด ไปจะพาไปดูหอยงมหอยวันนี้ครับ เดี๋ยวมาดู เด็กเล่นน้ำกันนึกถึงสมัยก่อนเลยมันมีเด็กผู้หญิงเลยนะเมื่อก่อนนะต้องมีใครแบบปั้นดินทำเป็นรูปแบบแล้วก็จับเอาคุยแย้งแหละมา ได้นี่มือ โอ้โหเดี๋ยว นู่นมีเรือโอ้ยเด็กกลับแล้วเห็นมั้ยตากล้อง ดูดิ เดี๋ยวไปไหนโทรศัพท์มาไหม ฮะ นี่หยิบนี่ เดี๋ยว โอ้เห็นไหม ลงเลยไหมนะ ไปโอ้อยากหมด นายพรานซาบอกงี้ ตัวมังกรเข้าไวๆเลยรู้โบเลยมาดูใกล้ดิ
ว่าผักหมดดอก
แม่ ดูมาดูปลาเนี่ยหากินแบบมันบ้าน หมดโอ้เป็นไงเรา เป็นไง น้ำไม่ไหวตัวเอาละ
บอล
ไปโลไปเนี่ย ปูเท่านี้ปูได้แล้ว
ก็ปลายอมแพ้ละ
ดู โอ้ย
ครึ่งโลแล้วนะ
โอ้ขอบคุณที่ตักอุ้ยชิบหายแล้วล่วงน้ำจะ
ไม่ถึงโลอะไปถึง3 ขีด 4 ขีด
มา โอ้
ไม่ได้แข็ง
นี่ครับฐานตาถ้า ใครเจอหลังต่อนะ
เออแต่มีรังต่อบอกสิ
บอกได้ เอามาเลี้ยงนี่
เอามาเลี้ยงไม่ได้แล้วลังเลยปีเนี้ย ไม่ได้รอนักลังเลย
หมด
อ๋อ
เอาแล้ว
นี่ครับโอ้โหดูฮะ อีกแล้ว ยันการหมด โอ้โห ที่นี่เบ็ดเด้อ เบ็ด ถ้าเป็นเมื่อก่อนโดนลักเลยเนี่ย สั้นมั่งยาวมั่งแล้วก็แล้วเบ็ดของมันลักของเขาหมด ดูครับผลงานครับเริ่มแล้ว เดี๋ยวค่อยดูยำตอนยำเด้อ ไอ้ยา เข้าไปใกล้หน่อยดิมุดไปเลย ต้นเชียว ดูมันได้เห็นมั้ยเห็นได้ต่างสัญญาณมั้ย แทบหายอ่ะ อยู่ก็ได้ก็ยึดเลย มาคลิปนี้ เรียบร้อยครับ เตรียมตัว กลับบ้านกัน เอา น้ำมันหมด ทั้งคู่ กลับมาบ้านน้ำมันหมดครับ หมด โอ้โห ลุง โอเค จากวันนี้เห็นไหมได้มาแล้วนี่ก็
แกมันยังไม่โฟกัส
โอ้เห็นไหมมาแล้วแกะแล้วครับดูดิ คลิปนี้ก็แน่นอนครับ นี่เปลือก นี่ทีมงานที่ไปมาด้วยกันนี่เบล เบมโอ้ นี่พอดีไลฟ์สดนี่พอดีเนาะ นี่ น้องปายครับ
คนแกะหอยค่ะ
คนแกะอะไรนะ
แกะหอยค่ะ
แน่นอนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามายำกัน ไม่มีลูกสาวแล้วเรางั้นแหละ
ไม่รู้ไปหรอก
วาสนาไม่เลี้ยงหลาน ใช่ไหม
บอกทำไมเดี๋ยว
เงิน เดี๋ยวเนี่ยน้ำจิ้ม ละ จัง มันเป็นแนวนอนมากจ้า อ่ะนี่แหละครับก็ หอยเชอรี่ที่เราไปหากันมาเมื่อช่วงเย็น นี่ใส่นี่เลย นี่เทเลยครับ โอ้โห หอมตึ้งตึ้งตึ้งเลย น้ำปลาร้าก็หอม นี่ ยั่
ใหม่ไหมเอ้า
วใจยามดึกเลยเนาะโอ้โห
อันนี้เราจะให้พ่น
เอ้ย
ขึ้นล่างต้องพ่นขาขึ้นไว้นี่เลย
กวนให้เข้ากัน เดี๋ยวลองชิมก่อนเลยตัวนี้ใหญ่หน่อย
ร้อยใหม่ เรา
ไม่เผ็ดว่ะ โอเคจวดกรอบครับแค่นี้แหละ เจอกันคลิปหน้า เจดีแม็กไม้เอกจวด